สวัสดีค่ะ เจนนี่ ทีอาร์คาร์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า โฉมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จะบอกว่ารูปโฉมเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟคู่หน้า แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้โอ้กระจังหน้าดูนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สีเทานะคะ มาพร้อมกับสีดำด้วยนะคะ ล้อเขาจะทำเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ สิบหก นิ้ว ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยขัดแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานค่ะ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับตัวโช้คนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวมาในตัวค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง มาพร้อมกับระบบดันหลังเฉพาะฝั่งคนขับค่ะ memory สองจุด มาพร้อมกับกระจกอัตโนมัติสี่บาน พวงมาลัย multifunction สามารถตั้งค่าและเซตระบบได้ทุกอย่าง เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบ ดี วี ดี พร้อมบลูทูธ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง Air Auto สามารถปรับอุณหภูมิได้ สอง ฝั่ง แยกซ้ายขวา Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มาพร้อมกับเบรกโฮและเบรกมือไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ ที่บังแดดมาพร้อมกระจกและไฟอัตโนมัติ กระจกมองข้างมีระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม โซนนั่งแถวสองไม่ต้องกลัวร้อน เพราะเรามีม่านบังแดดให้ แล้วมาพร้อมกับม่านบังแดดอัตโนมัติด้านหลัง มาพร้อมกับที่ใส่คาร์ซีททั้งสองฝั่ง เบาะไฟฟ้าปรับจากด้านหลังได้ ที่นั่งสบายไม่อึดอัด เพดานไม่ติดศีรษะ ขาสามารถยืดได้สูง ด้านหลังมาพร้อมกับแอร์สองตัวแยกซ้ายขวา และสายชาร์จ ยู เอส บี ภายในกว้างขวางจุหนูได้อีกตั้งสิบคน ไฟท้าย แอล อี ดี ดูดีมีระดับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้กันถึง สี่ จุด ยางอะไหล่มาพร้อมกับอุปกรณ์ ป้ายแดงมือหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนบาท วันนี้ออกรถกับเราเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโปรออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบงค์เทามีทอนนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยตามช่องทางด้านล่างนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ